ฝากสุสานคนเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดุเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้นะคะ
อะไรนะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เองมันดุเดือดขนาดไหนกับการทำโปรเจกต์นี้
โอ้ก็ ใส่เต็มครับ ดูเดือดมาก
ค่ะพี่นุ่นอ่ะพี่นุ่นค่ะกับการรับบทเป็นอันนี้คนนั้นคนในรอบ 18 ปีคือภาพยนตร์ของพี่นุ่น
คือนุ่นไม่ได้เล่นภาพยนตร์มา 18 ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นละครดังของทางช่อง 7นะคะสุสานคนเป็น แต่ว่าเราได้ถูกนำมาเป็นภาพยนตร์ในครั้งแรกนะคะ ก็ การเล่าเรื่องของภาพยนตร์ก็จะไม่ได้เหมือนแบบละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนเข้าไปดูก็จะประทับใจ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คือการที่เราได้ร่วมงานกัน ทางก้อยทางแก๊ปอะคือเขาก็เป็นคนแบบเขาก็สุดยอดฝีมือเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ติดตามผลงานของเขา แล้วเขาก็มี passion ในการแสดงในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากจะให้ ฝากติดตามแหละ ฝากติดตามการทำงานของพวกเราที่พวกเราทุ่มเทกันมากเนี่ยค่ะ แล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบด้วย
อย่างเมื่อสักครู่นี้พี่โอ๊ตบอกว่าเวอร์ชันนี้จะต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้นพุทธศักราชนี้ต้องเป็นพี่นุ่นเท่านั้น รู้สึกยังไงบ้าง
กดดันไหมคะ
รู้สึกดีใจไม่กดดันไม่กดดันดีที่เป็นเรา เพราะว่าจริงๆก็เป็นละครที่ดังมากๆค่ะ ตั้งแต่บอกแล้ว แล้วก็จะบอกคนอื่นอยู่เสมอว่าหนึ่งในเหตุผลที่อยากรับเรื่องนี้ก็คืออยากไปนอนอยู่ในโรงแก้ว
อยากนอนในโรงแก้ว
ใช่ใช่แบบอยากเห็นตัวเองอยู่ในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ ได้รับมรดกมาจากพี่แก้วอภิรดี จากหลาย ๆ เรื่องเมื่อกี้พี่แก้วเพิ่งบอกว่านุ่นเบรกพี่ก็เล่นนะ เพิ่งรู้ว่าโอ้พี่ความรู้ใหม่เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพี่แก้วเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆ แล้วถ้าเรามีโอกาสได้ เล่นละครที่พี่แก้วเขาได้แสดงฝีมือเอาไว้เนี่ยว่าก็ดีใจค่ะได้รับบทดีๆขอบคุณนะคะ
พี่ชีรา
คุณชีเป็นไงบ้างต้องเป็นคนไม่ดีแค่ไหน
ต้องชั่วขนาดไหน ในเรื่อง
ก็ อย่างที่โอ๊ตบอกไปครับว่าตัวเวอร์ชันเนี้ยครับมันก็จะมีการปรับจากเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันเดิมมันอาจจะเริ่มต้นมาด้วยการที่เป็นคนที่อยากจะแบบ ทำร้ายคุณนายลั่นทมใช่ไหมฮะอยากได้สมบัติอยากได้มรดกมีการเอาคนในครอบครัวเข้ามาอยู่ในบ้านเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นการตีความใหม่ครับตัวชีพเองก็จะเริ่มต้นด้วยการที่ปกติแหละแต่ว่าเราโดนสถานการณ์โดนสภาพสังคมโดนสิ่งต่างๆมันแบบค่อยๆกดทับเรามาเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงต่อไป แล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ต้องไปดูในโรง
เหมือนแก๊ปเล่นบทแนวนี้ดีๆนะ
เล่นเหมือน
แบบนิ่งๆแต่แบบเล่นแบบแนวชั่วดี
คืออยากรู้ว่าตัวจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่จริงๆจะบอกเลยว่าเขาแตกต่างจากในละครในภาพยนตร์มากๆ จริงๆเขาแบบ
Family
ใช่
Man
อะไรอย่างรถทุกคนต้อง love scene แค่ไหน
ชอบมากคำถามแรก love scene แค่ไหน
เพราะว่า
คนอื่นถามแบบ
ใน teaser ตัดมาไม่ผ่านวัดเลย
ไม่เอาเลยนะคะ
เออไม่ผ่านวัดเลย love scene อย่างเดียวเลย
แต่พี่ว่านักข่าวก็แซ่บไม่แพ้
ไม่แต่ว่าจริตจักร้านเราในเรื่องมันแบบ
เออก็เป็นยังไงบ้างตอนเขาบีบมาว่ารถสุคนเวอร์ชั่นภาพยนตร์มันต้องขนาดไหน
คือหนูว่าความแซ่บเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือพี่โอ๊ตอะบอกก้อยเลยว่าเวอร์ชันเก่าตอนบอกแม่แม่บอกให้รับไปรถสุคนอุ้ยไม่ดูจะแบบตบตีกันหรอดูไปแย่งเขาหรอแต่ว่าเรื่องเนี้ยรถสุคนน่าสงสารนะ
ตรงไหนนะ
ทำไมหน้าตาไม่เชื่อกันเลย
ตัวอย่างมันไม่
จริงๆก้อยว่าภาพยนตร์มันนำพาให้คนเข้าไปในจิตใจของคนเนี้ยว่าทำไมเขาถึงยอมเป็นที่สองทำไมยอมผิดศีลธรรมคือไม่ได้หาความชอบธรรมให้นะ <laughs> เพราะว่าจะผิดแต่ว่าเข้าไปล้วงความรู้สึกแล้วก็ลองดูว่าคนนี้จุดจบมันจะเป็นยังไงถ้าเลือกทางนี้
แสดงว่ามันต่างกับเวอร์ชันละครเพราะเวอร์ชันละครรถสุคนจะต้องวิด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 ตลอดเวลาต้องแย่ง
เท่าที่ทราบคือน่าจะตีความอีกแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
อืมอ่ะผู้กำกับรู้สึกกับ cast นี้เป็นยังไงบ้างครับสามคนนี้
โอ้ผมเรียกว่า perfect match มากครับ คือถ้าเกิด ไม่ได้เป็นสามคนนี้นะ ตอนนี้ก็ ผมว่ามันเหมือนแบบ ฟันเฟืองมันจะหายไปตัวหนึ่งแล้ว เรื่องนี้มันจะขับเคลื่อนไปไม่ได้ครับ ตอนนี้ พอเป็นสามคนนี้ลงตัวเพื่อพอเข้าไปอยู่ในการถ่ายทำเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบมันสบายใจอะครับ ทุกคน professional แล้วทุกคนแบบ เข้าใจในตัวละครแต่ละตัวไปหมดเลย จนผมอะเรียกว่าผมทำงานง่ายเลยแล้วกัน <laughs> มีทุกคนที่แบบทำงานด้วยแล้วแบบ professional อยู่แล้วด้วยครับ
จริงๆกดดันมาเพราะว่าคนได้ยินคำว่าสุสานคนเป็นมาตั้งนานแล้วเพราะรู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไงตรงนี้เรามีเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าอะไรยังไง
ครับ ครับ ซึ่งจริงๆ การที่คนดูรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงเนี่ยครับจริงๆมันไม่ได้ผมสำหรับผมอะไม่ได้กดดันนะครับเพราะว่า เราเลือกที่เราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ในแบบของภาพยนตร์อันนี้อยู่แล้ว เราแบบแค่อิงเรื่องราวเนาะอิงพล็อตของมัน แต่ทีเนี้ยเรามาเขย่าใหม่ สร้างความรู้สึกของตัวละครให้มันเด่นชัดขึ้นมาว่าแต่ละคนเขามีเป้าหมายอะไร แล้วก็สุดท้ายเขาจะเจออะไร ผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันน่าสนใจกว่าเดิมเยอะครับ
สุดท้ายแล้วนุ่นฝาก100 ล้านไม่น่าจะเกินจริง น่าจะเร็วด้วย
สาธุที่สาธุ
สาธุ อ่ะพี่นุ่นฝากครับ
ขอพันผมขอพัน
นานๆจะเล่นหนังสักทีมาดูหน่อยนะคะ
ไหว้แบบนี้เลยเออเอาฝากคุณนายลั่นทมเลยค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจพวกเราทีมพวกเราก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยช่วยแชร์เรื่องราวของสุสานคนเป็นในเวอร์ชันของภาพยนตร์ก็อยากให้ทุกคนได้มาติดตาม จะได้มาดูว่ารสชาติของความเป็นสุสานคนเป็นในแบบนี้จะเป็นยังไงค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะวัน
ค่ะ
ที่
วันที่ 24 เมษายนค่ะ